โอ้แล้ว Connie จะทำเสียงดังทำไมวะอุตส่าห์มาแบบเบาๆเฮ้ยมันเห็นโอ้โห เห็นได้ไงวะ อืม ตันหน้าหนึ่งทีเฮ้ยไม่โดน อีกทีหนึ่งไป อีกทีหนึ่ง ให้สับเลย เรียบร้อยใช้ skill นะครับน้อง อุ้ยโอ้โหแล้วตายแล้วเนี่ย มันเห็นเหรอปะ เห็นจริงโอ้โหเรียบร้อยอย่างเงี้ยสวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับในวันนี้นะครับเราก็มีกับตัวละครชื่อว่า Ana นะครับโดยวันนี้นั้นผมก็จะพาทุกคนนะครับกลับมาเล่น Ana สายเปิดประตูเนาะซึ่งเซตนี้นะครับเป็นเซตเปิดประตูที่โกงมากๆนะครับสำหรับตัวละคร Ana ต้องบอกว่า Ana เนี่ยมี skill ที่โกงอยู่แล้วเนาะเพราะงั้นเราเล่นเซตเปิดประตูเนี่ยยังไงมันก็โกงอยู่เลยครับคือเราจริงไม่ต้องอัพเลือดมาเลยก็ได้เนาะเพราะว่า skill ของ Ana เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโกงอยู่แล้วนะครับเราสามารถรับ damage ได้แบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะโดยวันนี้นั้นผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่น Ana สายเปิดประตูที่เร็วมากๆโดยที่เราเนี่ยจะอัพค่าความชำนาญนะครับหรือว่าแต้มสีม่วงนั้นไปอยู่ที่ห้าสิบหน่วยเลยเนาะคือมันเยอะมากๆนะครับเพราะงั้นมันต้องเปิดประตูได้เร็วมากๆอยู่แล้วเนาะซึ่งเซต perk ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเซต perk เดิมๆนี่แหละที่เคยใช้นะครับก็คือ Boom Squad เนาะเอ่อ Highly Skill นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Run Track นะครับโดยสาม perk นี้จริงก็ทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าความสามารถของมันคืออะไรนะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับ Boom Squad เนี่ยความสามารถของมันนะครับเราเนี่ยจะสามารถทำลาย trap ของ killer นะครับได้โดยที่เราไม่ต้องมีกระดูกเลยเนาะสี่ครั้งต่อเกมนะครับแล้วเราก็ยังสามารถทำลายได้เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะส่วน Highly Skill นะครับความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มแต้มสีม่วงนะครับหรือว่าค่าความชำนาญให้กับเราเนาะสูงสุดที่เจ็ดหน่วยเลยนะครับและสุดท้ายครับ Run Track นั้นก็จะเหมือนกับเอ่อ perk Highly Skill เลยเนาะแต่อันนี้จะเป็นเพิ่ม stamina นะครับหรือแต้มสีเขียวให้กับเราเนาะสูงสุดที่เจ็ดหน่วยเลยนะครับส่วน skill ของ Ana นะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดยหลักๆเลยก็คือเอ่อเมื่อเราใช้ skill นะครับเราจะรับ damage น้อยลงกว่าเดิมนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะแล้วก็เอ่อเมื่อเราโดนตีนะครับเราจะได้รับ stamina ด้วยนะครับในตอนที่เรากดใช้ skill นะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือ skill ของเรานะครับจะอยู่ได้นานขึ้นกว่าเดิมนะครับสิบเอ็ดวินาทีเลยเนาะส่วน skill T นะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับหากใครอยากได้ perk ตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมได้เลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็สามารถตามนี้เลยครับโดยแต้มสีเขียวเนี่ยหรือว่า stamina นะครับผมก็จะไปที่บวกสิบสองเนาะมันก็จะรวมได้ที่สี่สิบสี่หน่วยเลยนะครับและสุดท้ายครับความชำนาญครับหรือว่าแต้มสีม่วงของเราเนี่ยก็คือไฮไลท์ของเราในวันนี้เลยนะครับผมก็จะไปที่บวกยี่สิบสามนะครับมันก็รวมได้ที่ห้าสิบหน่วยเลยเนาะซึ่งก่อนที่ผมจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะหากใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับหรืออยากสนับสนุนผมในอีกหนึ่งช่องทางเนาะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Ana สายเปิดประตูที่โกงมากๆเนี่ยในเกมเราจะรอดหรือเปล่าครับเกมแรกครับกับ Ana ในด่าน Gas Station ครับเหมือนจะเป็นตอนฝนตกซะด้วยโหน่าจะเล่นยากพอสมควรครับวันนี้เราพา Ana มาเล่นสายเอ่อเปิดประตูเนาะซึ่งเป็นสายเปิดประตูที่แบบโกงมากๆบอกเลย เป็นสายเปิดประตูที่จุกได้ครับจริงๆต้องบอกว่า Ana เล่นสายเปิดประตูนี่ผมว่าคุ้มที่สุดเลยนะ เพราะด้วยความที่ตัวของ Ana เองเป็นตัวละครที่ใช้ skill ได้ค่อนข้างโกงครับ เพราะ skill เขาแบบสามารถรับ damage ได้ไง ผมว่าโกงนะ เร็วๆ มันมาแล้วเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย ผมไม่น่ามารอตรงนี้เลยอะ ไปที่อื่นดีกว่า น้องคนนี้ช้าเกิน มันมาหาเราแล้วเนี่ย เกมนี้ฝั่ง killer มี Leatherface ครับ คุณลุงคุกแล้วก็ คุณลุงแฮนนะ เดี๋ยวก่อน Leatherface มาละ เรียบร้อยผมว่า ดูทรงแล้วมันมาหาผมแน่นอน มันมาหาผมแน่นอนครับ ไม่ต้องพูดถึงเลย skill ยังไม่มาด้วย แต่ผมเปิดเสร็จไง ผมเปิดเสร็จไงครับ ทันหรือเปล่า โอ้โห มุดไปก่อน ไม่ทันหรอกน้อง พี่มุดแล้ว ขออนุญาตเปิด พลิกล็อกก่อนครับ เฮ้ย มาอีกปะเนี่ย ผมก็มุดกลับไง แค่นั้นแหละ ยังไงครับ ผมไม่อยากจุกนี่ครับ ผมมาเล่นสายเปิดประตูไง ผมมาฝั่งนี้ครับ เราตันประตูดีกว่า ตันประตูไปหนึ่งทีไง แล้วก็มุดออกมาตรงนี้ ใช้ยาโชว์ด้วย เฮ้ย เหมือน killer ลงมาสองปะเนี่ย ผมมีความรู้สึกได้ มันยังตามผมอยู่นะ ตันหน้าไปอีกทีนึงไป อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งครับ อีกทีหนึ่งไม่โดน ไม่ได้ละ ถ้าเล่นอย่างนี้เราไม่รอดแน่นอน เราเหมือนมาเล่นสายจุกเลยครับ ซึ่งผมไม่ใช่สายจุก ผมเป็นสายเปิดประตู แล้วเพื่อนก็ยังไม่เปิดประตูเลยนี่นา ผมว่าแย่แล้วเกมนี้
Probably not for long.
เกมนี้ผมว่าแย่จริง
I need to stay.
ผมขึ้นเลยแล้วกัน ข้างบนมีคุณลุงแฮนครับ แล้วก็คุณลุงคุกเนาะ
Left.
เกมนี้แน่นอนว่าใส่ฟิวไม่ได้ครับ
I hope the others are okay.
ปึ๊บ แต่กล่องฟิวอยู่ตรงนี้เลยนี่แน่ อืม ผมว่าฝั่งนี้มันต้องมีกุญแจแดงแน่เลยอะ แล้ววิ่งเยอะไม่ได้ด้วยครับ คุณลุงคุกเขาชอบสแปมนะ
I might be able to break those locks now.
เพื่อนน่าจะยังไม่ขึ้นมาด้วย ผมว่า
Thank you, Lord.
น่าจะอยู่กันข้างล่างครับ โอ้แล้วไอ้แฮนมันมา
It seems
เห็นปะ เห็นอยู่แล้ว ผมต้องมาจุกสินะ ผมต้องมาจุกสินะครับ มุดไปก่อนไง แล้วก็ตันหน้าหนึ่งทีเฮ้ยไม่โดน ตันอีกทีหนึ่ง อย่ามาบังสิครับ คุณลุง ตันอีกทีหนึ่งไง ผมว่าผมตาย กระโดดดีกว่า ไม่โดดก็คือตายแน่นอนครับ โดดลงไปเจอ Leatherface ปะเนี่ย โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง ไม่ทันแล้ว มันมาเลยครับ แย่ละ มาสองตัวเลยนี่นา ทั้ง HANDS แล้วก็ Leatherface ครับ อือหือ เลือดเหลือหนึ่ง เรียบร้อยหรือเปล่าแบบนี้ มีความรู้สึกได้ว่าเหมือนจะเรียบร้อย ผมบอกเลยเกมนี้ผมจูกให้ข้างล่างสองตัวนะ ถ้าเพื่อนแบบไม่ เพื่อนไม่เปิดประตูให้ผมเลยผมงอนนี่ครับ
Wait.
โอ้โห ผมเล่นกับ killer อยู่ข้างล่างสองตัว
Lockpick.
ถามจริง
Thank God.
จะมาเล่นสายเปิดประตูเท่ากับได้มาเล่นสายจูกเหรอ บ้าไปแล้ว
Why?
อืม ข้างในมียาไหมเนี่ย ยาข้างล่างเหมือนจะหมดแล้วปะ
For now.
โอ้แล้วเพื่อนตายแล้ว แย่เลยครับ ให้เราก็สาเล่นให้ต้องสองตัวข้างล่าง แล้วเพื่อนตายแล้ว ยาก็มีแต่ขวดเล็กด้วยครับ โอ้โห เกมนี้ผมว่าน่าจะรอดยากว่ะ
Oh, thank God.
ผมใช้ยาให้หมดอะบอกเลย
This'll help the pain.
แต่เหมือนเพื่อนจะเปิดประตูข้างในไปแล้วป่ะน่ะ น่าใช่ครับ แต่จริงๆถ้าเราเปิดฟิวได้เราก็อาจจะรอดนะ งั้นเราเปิดกล่องฟิวไปก่อนแล้วกัน แต่ผมกลัวผมเกิดเปิดฟิวไปแล้วมันจะแบบ มันจะมาปิดไงไอ้ HANDS อะ
Please, God, let them be gone.
แต่ผมว่าได้อยู่นะ เฮ้ยคุณลุงคุกอยู่ตรงนี้ แล้วมันฟังเลย มันเห็นผมปะเนี่ย ไม่เห็นจริงปะเนี่ย ชุดสีชมพูขนาดนี้ เอ้า เมื่อกี้มันไม่เห็น โอ้โห ไอ้ผ้า โดดไปก่อน จริงๆ เมื่อกี้มันไม่เห็นนะเว้ย ไอ้ HANDS น่ะ โอ้โห ผมคิดว่ามันเห็นไง ชุดชมพูขนาดนี้ เอาอะไรมาไม่เห็นก่อน เรียบร้อยไง แล้วกล่องฟิวก็เกิดแย่เกิน เกมนี้จริงๆรอดยากนะ เขาเล่นแบบว่าทั้งสแปมแล้วก็แบบ ทั้งตัวโซนเลยครับ Leatherface อยู่ข้างล่าง ไม่ได้ละ ยังไงก็ต้องขึ้นข้างบน โอ้โห คุณปู่นั่งตรงนี้ด้วย เมื่อกี้เพื่อนเปิดเอ่อ
Okay.
ในเจนไปแล้วใช่ไหม
They're gone.
งั้นเราเข้าเจนได้ไหมเนี่ย เอ่อ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีใครใช่หรือไม่ ใครอยู่ข้างในอ่ะ เพื่อนเหรอ เอาอย่างนี้ก็สวยดีครับ ผมวิ่งยาวๆ บอกแค่นี้
Please, God
บอกแค่นี้วิ่งยาวๆ เพื่อนเปิดประตูให้แล้วก็สวยดีครับ
Oh, finally.
ล็อกประตูด้วยปะ เอาเราคิดแล้วกดออกเลย ติดงอนเกิน ยังไงครับ ผมมาแล้วนะ ผมมี skill นะครับคุณคุก ให้ตีเลย ให้ตีเลยครับ เฮ้ย แล้วเพื่อนอีกคนยังไม่มานี่หว่า แล้วผมล็อกประตูไว้แล้วอะ โอ้โห ไม่รู้แหละ ไปดีกว่า ไม่อยู่เลยครับ เดี๋ยวตาย รอดแบบงงๆ เกมที่สองครับ กับ Ana ในด่าน Slugger House ครับ เหมือนกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า จริง Slugger House นี่ก็แอบเล่นยากอยู่นะครับ แต่จริงๆเล่นได้อยู่เพราะว่าเราเป็น Ana ไง เราเล่นสายเปิดประตูด้วยครับ จริงๆ Ana ผมแนะนำเลยนะ สายเปิดประตูนี่คุ้มมาก เอาไปจูก็ได้นะสายนี้ แต่แนะนำว่าอย่าจูเยอะครับ เดี๋ยวตาย <laughs> รอ skill แล้วเราไปจูกแล้วกัน เรียบร้อย เฮ้ย เหมือน Leatherface จะมาปะ
Please.
ผมว่ามันมาเนี่ย แต่แล้วไงผมอยากเปิด มันมาจริง มุดไปก่อนไง ไปเปิดฝั่งโลสี่ก็ได้ ไม่เปิดฝั่งนี้ก็ได้ครับ วิ่งยาวๆ น้อง Connie มันอยู่ข้างหน้า ไปครับ ที่เกมนี้ฝั่ง killer มีเอ่อ Hitchhiker ครับคุณลุงแฮนแล้วก็ Leatherface เนาะ ข้างล่างมี Leatherface เนี่ยครับ ข้างบนมีคุณลุงแฮน แล้วก็ Hitchhiker เนาะ แต่ผมว่าน่าจะได้อยู่ แต่จริงใส่ฟิลไม่ได้ครับเกมนี้ ใส่ฟิลยากแน่นอน เฮ้ย มีคนมาย่อใส่ มันมาแล้วเนี่ย Leatherface มันขึ้นมาตามเลยครับ เราต้องวิ่งยาวๆเย็บ เหมือนมันวิ่งมาตามผมเลย ใช่ปะวะ ไม่รู้แหละ ขอเปิดประตูกันครับ เปิดเร็วจัดอยู่แล้ว ตัวนี้ Hitchhiker ไม่ได้วาง trap ไว้นะ Hitchhiker เขาเกิด gen นะครับ เย็บ โอ้แล้ว Connie จะทำเสียงดังทำไมวะ อุตส่าห์มาแบบเบาๆ Connie จะทำเสียงดังเพื่อ แอบไหมครับ เฮ้ยมันเห็นโอ้โห เห็นได้ไงวะ อืม ตันหน้าหนึ่งทีเฮ้ยไม่โดน อีกทีหนึ่งไป อีกทีหนึ่ง ให้สับเลย เรียบร้อยเช็ค skill นะครับน้อง อุ้ยโอ้โหแล้วตายแล้วเนี่ย โดดดิเกือบไม่รอดครับ ผมว่า Connie รอดชัวร์ ผมเล่นให้ขนาดนี้ เมื่อกี้โดนสับสองทีแล้วก็โดนต่อยอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยไง ถึงเวลาต้องนอนเลย ต้องมานอนคลุกฝุ่นข้างล่างเลยครับ
Are they gone? God,
โอเค
I hope they're gone.
เดี๋ยวเราไป gen ก็ได้นะจริงๆ ถ้าไปฝั่งนั้นไม่ได้เราก็ไป gen ก็ได้ครับ
Won't leave me alone.
แฮนกับเอ่อ Leatherface อยู่ข้างในเนาะ ในแบตเตอรี่นะครับ
What is this?
จริงๆ Connie เขามาแบบเบาๆก็ได้นะ แล้วมาเสียงดังแบบนั้นมันก็รู้หมดเลยดิ
Finally. I hope the others are okay.
แต่ผมว่า Hitchhiker น่าจะวะน่าจะวาง trap ไว้ที่ gen ครับ คิดว่านะ
Thank you, Lord.
skill เราไม่มี ด้วย
Thank you. It seems I've lost them.
โอเคตัวนี้ไม่วางโอ้โหแล้ววิ่งมาเจอเลย แล้ววิ่งมาเจอน้องเขาเลยอ่ะ
Yes, yes. Thank you, God. I'm okay.
โอเคมันไม่เห็นครับ
Okay. They're gone.
ไม่เห็นแล้วก็เปิดไง
Oh, finally. They left. I need to find the others.
ไม่เห็นจริงปะวะ อ๋อมันอยู่ข้างหลัง มาเรีย อ้าวแล้ว Hitchhiker หายไปไหนอะ
Are they gone?
ไม่เล่นต่อแบบนี้ผมก็เปิดเลยครับ
I think I'm okay.
เขาตามใครไปอะ
For now.
ผมค่อนข้างจะงงละ
Thank you.
ต้องทำลายแท็บก่อนครับ เฮ้ยแล้วมันทำลายไม่ได้เนี่ยแย่ละ มันไม่ยอมโฟกัสให้ครับ โอเคได้ละถ้า killer มาเมื่อกี้คือตาย ผมทำลายให้หมด เพื่อนตายสองละ
Did I lose them? Please, God, let them be gone.
ผมว่า Hitchhiker มันยังไม่รู้ ว่า trap มันโดนทำลายหมดแล้วเราเตะ gen ช้านิดนึงนะ
Lockpick.
แต่ว่าได้อยู่
Thank God.
ถ้า killer เขายังไม่รู้อะนะ เฮ้ย มันรู้ว่ะ มันมาแล้ว มันอยู่ข้างหน้าเรา คือถ้าเราเข้าแบตเตอรี่ผมว่าน่าจะคุมนะ gen ผมว่าไม่ค่อยคุมว่ะโอเคไม่เห็นปะหรือว่าเห็น เอาแล้วมันเห็นไง จบ ต้องโดดแล้วครับ ผมว่าเข้าแบตเตอรี่น่าจะคุ้มกว่า ฝั่งเจนเราเตะช้านิดนึงนะ คือจริงถ้าเพื่อนไม่ตายผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะเนี่ย คือเพื่อนรีบกันด้วยแหละ ประเด็นอะ ยาข้างล่างก็ไม่มีแล้วมั้งเนี่ย ยาเหมือนจะไม่มีแล้วข้างล่าง คือต้องไปแบตเตอรี่เท่านั้นแหละครับ ถ้าไม่ไปแบตเตอรี่น่าจะน่าจะจบ บอกว่า Connie เขาจะเปิดประตูไว้ให้เราเลยนะ
What is this?
ใช้ยาให้หมดไม่ให้เหลือ แต่ผมว่าคุณลุงแฮนอาจจะเฝ้าก็ได้นะ แบตเตอรี่ ครับ ขอขึ้นมาก่อน ใจเย็นไอ้น้องอย่าเพิ่งมากัน โอเค อาจจะอยู่ข้างในแน่เลยว่ะ ข้างนอกไม่มีใครสักคน ผมขอ pick lock ไปอีกหนึ่งอันแล้วกัน ต้องทำเบาๆเลยครับ เพราะว่าเราเหลือคนเดียวแล้ว ทำเสียงดังไม่ได้แล้ว
Thank you.
เฮ้ยคุณปู่เลเวลสอง
To break those locks now.
หวังว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างในนะครับ คือถ้ามีก็จบเลยแค่นั้นแหละ
Ah, ah, those poor people.
โอเค ประตูนี้เพื่อนเปิดไปแล้ว อย่าบอกว่าเหลือแค่ปิดแบตปะเนี่ย เฮ้ย เหลือแค่ปิดแบตจริง เฮ้ย แล้วไก่ โอ้โห เรียบร้อย ทำลายครับ แล้วก็ปิดเลยละกัน ไม่มีใครอยู่ด้วย แล้วปิดเร็วจัด เรียบร้อย ขอบคุณน้อง Connie นะ
Too loud.
ไปเลยครับ ไม่อยู่เลยครับ รอหน่อยละกัน ขออนุญาตรอหน่อยละกัน เฮ้ย ไอแฮนมา ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวตาย เกมที่สามครับ กับ Ana ในด่าน Nancy House ครับ เหมือนจะเป็นตอนเช้าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตอนเช้าครับ จริงๆด่านนี้ก็ ก็แอบเล่นยากอยู่นะ เพราะว่า killer ถ้าโซนดีๆมันก็ มันก็เล่นยากนิดนึงครับ
Am I?
มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า เกมเมื่อกี้เกือบไม่รอดนะ ดีนะ killer เขาไม่เฝ้าแบตเตอรี่นะครับ
Sonny?
ผมก็เลยชิลเลย
You are.
เฮ้ย แล้วทำไม pick lock ไม่มีเลย ทำเร็วๆครับ Connie
It's me, Connie.
เกมนี้ฝั่ง killer มีคุณลุงแฮนครับ HitchHiker แล้วก็คุณลุงคุกเนี่ย เกมนี้ไม่มี Leatherface นะครับข้างล่าง ข้างล่างเราน่าจะชิล
Looks like
แต่ผมว่าในบ้านนี่ผมบอกเลยเจอเลย เต็มๆแน่นอน
there's gotta be
น่าจะเข้าไม่ได้หรอกผมว่า แต่จริงเกมนี้ใส่ฟิลก็ไม่ได้นะ หรือว่าเตะ gen ก็ยากอยู่นิดนึงครับ แต่จริงมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะเกมนี้ ไปครับ ขึ้นไปเลย Connie เฮ้ยตอนกลางคืนนี่หว่าโอเคน่าจะโอเคอยู่นะ
Thank you.
HitchHiker อยู่ตรงนี้นะ
Might be able to break those locks now.
HANDS อยู่ตรงนี้ด้วย
Hide. Hide, they're coming. Don't come over here.
มันไม่เห็นจริงปะเนี่ย ถามจริง ผมวิ่งกันมาขนาดนี้ชุดสีกันขนาดนี้ มองไม่เห็นบ้าหรือเปล่า
Alone.
บ้าไปแล้ว
Thank you.
ทำลายเลยครับ
Thank you.
เพื่อนโดนปะ
Lost them.
เอาหรือเพื่อนตายเลย
Finally. Please, God, help me.
ผมสามารถเปิดได้
Oh, finally.
ผมว่าผมแอบก่อนดีกว่า
They left.
ให้มันไปคิวเพื่อนครับ
Find the others.
เหมือนจะมาสองปะ เอ้าแล้ว Sonny ไปไหนวะ
Doing this to me. Please stop.
ชิหายแล้วครับ โอเค มันน่าจะกลับปะ ถ้ากลับคือเรียบร้อยอะมันเห็นเราปะ เห็นจริงโอ้โหเรียบร้อยดิอย่างเงี้ย แล้วยังไงครับผมวิ่ง Connie ตายแน่นอนผมว่า แล้วเพื่อนเราเล่นข้างนอกเต็มเลยนะลุงแฮนไม่สนใจเลยเหรอ
Thank you, God. I'm okay. Okay.
สนใจหน่อยเถอะ สนใจแต่กูมึงบ้าปะเนี่ย ตันหน้าหนึ่งทีไป ถามจริงข้างนอกเขาเล่นกันโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ เองจะไม่สนใจเลยมั้งแฮนมันได้ออกมายังอะ ตันหน้าอีกทีหนึ่งเฮ้ยไม่โดนโดนเขาตันเองใช้ skill ไงครับ กดใช้ skill ไงแค่นั้นแหละ แล้วก็โดดไงครับ รออะไรล่ะ คือมันไม่ไปไหนเลยอะใช้ skill ข้างนอกมันก็ไม่ไปใช้ทั้งที่แบบเพื่อนเราเล่นอยู่ข้างนอกโอ้โหไอ้บ้าต้องใช้ยาเนี่ยครับ
It seems I've
คือถ้าไปสภาพนี้ไม่รอดแน่ เฮ้ย เหมือนว่าจะเปิดว่ะ
Can I get through there?
เปิดไม่ทันเหรอ เอ้าวาวเปิดไม่ทันแย่แล้ว โอ้โหตรงนี้ killer สอง ไม่ได้ครับอย่าเพิ่งเล่นเยอะ เลือดเราไม่มีด้วยประเด็นอะ มันไปงัดทันแน่เลยลุงแฮนอะ
Finally, they left.
ผมว่าขึ้นบ้านไหม
I need to
เหมือนข้างนอกเขาจะโซนกันเต็มละ เพราะงั้นเราอาจจะต้องขึ้นบ้านว่ะ หลังเราเวิร์กหมดแล้วเนี่ย
doing this to me. Please stop.
ข้างหน้าบ้านเพื่อนเปิดหรือยังเนี่ยที่เพื่อนเตะเจนกัน ผมไม่แน่ใจ
Be careful.
แต่เกมนี้เพื่อนเล่นกันเล่นกันเร็วมากเลยนะ แต่อย่างว่าแหละเราจุกให้เพื่อนอยู่ครับคุณลุงแฮน ทั้งที่เรามาเล่นสายเปิดประตูแต่เราต้องจุก เรียบร้อย
I hope the others are okay.
ไปครับ ขึ้นหน้าบ้านแล้วกัน ในเมื่อนอกบ้านเขาไม่ขึ้น เจ้าของบ้านเขาไม่ขึ้นแล้วขึ้นหน้าบ้านแล้วกัน เพื่อนเปิดประตูไว้แล้วด้วย เหมือนเพื่อนจะตายปะน่ะ Hitchhiker น่าจะเฝ้าหน้าบ้านปะ ผมยังไม่เห็น Hitchhiker เลยอะเล่นป่วนจัดเกมนี้ แต่มันก็ดีนะครับทำให้เราเล่นง่าย จริงได้ Hitchhiker มันเฝ้าหน้าบ้านนี่หว่า โอเคไม่เป็นไรเพื่อนเราออกข้างนอกแล้วกันถ้างั้น
Did I lose them?
โอเคบาวเปิดแล้วไปดีครับ วิ่งดีครับรออะไร แล้วเจนก็ดับด้วย ทำทุกอย่างให้มันงง โอเคปิดไปละ
Stay away from me.
ว่าวอยู่ตรงไหนวะนะ
Yes, yes.
ฟังทำไมครับคุณลุงคุก
I'm okay.
อ๋อมันอยู่ข้างในเพราะว่าทำไมเห็นฟังคือวาวโดนงัดออกหมดแล้วอะ
Are they gone?
ผมว่ามันฟรีไปนะเกมนี้ โอเค ฟิวเปิดครับ กระโดดเลยละกัน ในเมื่อฟิวเปิดละแล้วก็ออกฟิวละกันครับ คือถ้าอยู่ต่อไปไม่น่าจะรอดนะเพราะว่ายามันหมดแล้วครับ วิ่งยาวๆครับ แฮนด์มันไม่มี skill หรอก วิ่ง เรียบร้อย
I saw something sitting on your bed.